การเสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระพุทธเจ้า นายวัชรัศนิ์ สัญญารักนิรันดร์ คณะกรรมการและสมาชิกคริสตจักรไบรท์ซีดและมูลนิธิไบรท์ซีด ขอน้อมเกล้าและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในฐานะที่พวกเราเป็นคริสตชน ซึ่งรวมตัวกันเพื่อมานมัสการพระเจ้าตามปกติในทุกวันอาทิตย์ พระคัมภีร์สอนให้เรามีความเคารพต่อสถาบันกษัตริย์ ผู้ปกครอง และปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง ดังนั้นเพื่อแสดงความไว้อาลัยและความเคารพต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พวกเราได้ร่วมกันปรับลดรูปแบบของการจัดรายการนมัสการ โดยลดระดับแสงสีเสียง และงดการใช้เพลงนมัสการจังหวะเร็วเป็นระยะเวลา สามสิบ วัน ขอน้อมเกล้า ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญญดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่ง ยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัยชโย